ตรงนี้นะคะ มาเดินดู เมืองเก่านะคะ
ถ่ายป้ายด้วยถ่ายป้ายด้วย
เขาให้เดินยังไง
ถ่ายป้ายด้วย นี่นะคะ ไปดู
มา ไปทางนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ แม่ไปไหน
ไม่รู้ ไม่ เขามาให้เหยียบ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นปราสาท เขาเรียกปราสาทอะไรไม่รู้นะ
นี่ไงเข้าทางนี้ได้
เขา แม่จำไม่ได้น่ะ
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยแม่ถ่ายภูเขาด้วย ถ่ายภูเขานั้นอะ ตรงนั้นมันเป็นแบบ มีนั่นด้วย ถ่ายดีๆแม่อย่าถ่ายพื้นอย่าถ่ายพื้น
นู่นแม่เห็นวังต้นนู่น เอา ก็คนเดินกลัวโดนเขา
โดนแล้วเมื่อกี้เห็น
<laughs>
กล้องก็ชัดเลย
ไปทางนี้แล้ววนไปทางนู้นเนาะ
ถ่ายแค่ตรงนี้แหละ ที่จริงมันจะมี
เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นโบราณ มันเป็นของไอ้อะไรไม่รู้อ่ะ
นี่ถ้าเป็นเมืองไทยเป็น temple นะถ้าเป็นเมืองไทย
เออ เป็นปราสาท เขาว่าเป็นเมืองเก่า
ไอ้ ดูดิเขาเหมือนสร้างยังไม่เสร็จอ่ะ
นั่นแหละแม่จะไปถ่ายให้เขาถ่ายก่อน
แม่เหมือนสร้างยังไม่เสร็จอ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย เขา
คืออะไรอ่ะ
ว่า เป็นเมืองเก่า ไม่เข้าทางนี้ เฮ้ยยิงดูสิ
อะไรวะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยถ่ายยาวๆเลย ทำไมต้องมีเป็นสี่เหลี่ยม
ไม่รู้
อันนี้คืออะไรมันคืออะไรอ่ะ ไปเร็วเร็วนะคะ ให้ดูตรงนี้
เข้านี้ได้อะ
ได้
อุ้ย ขายกไม่ขึ้น
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้อะ หนูถามแม่ คืออะไร คืออะไร แม่ไม่รู้อ่ะ
ทำไม
เอ้า อ๋อ
อันนี้คืออะไร
คือภูเขา ต้องไปฟัง
น้ำหยดใส
เอาเขาก็ออกแล้วนี่ แม่ว่าจะไป
เข้าไป
เออ เข้าไปคืน
เร็วเดี๋ยวฝนตก
เร็วๆเร็วเอา <laughs> ตูด
แม่ถ่ายติดหนูแม่
ไม่ติดเลย
ติดถ้าติดตัดด้วยนะถ้าหนูเข้าไปดูนะหนูจะไม่ถ่ายให้แม่เลย แค่ตัดนิดเดียวเองตัดแค่ตอนที่ออก งั้นก็ตัดไอ้ช่วงนั้นน่ะ
อืม นี่ไง ตรงนี้เป็นประตูวัง
ประตูมันเล็กจังอะ
เอา คนแคระไง
อากาศเราไม่ใช่เล่นๆนะครับจังหวะนี้
<laughs>
แม่ฝนหิมะตก
หิมะตกแล้วค่ะ หิมะตกทุกคน ไปแล้วไปแล้ว หิมะตก หิมะตก
แม่รีบ รีบไป
หิมะตก หิมะตก ไปแล้วค่ะ นี่นะคะ มาเดินดู เมืองเก่านะคะ
ถ่ายป้ายด้วยถ่ายป้ายด้วย
เขาให้เดินยังไง
ถ่ายป้ายด้วย นี่นะคะเอา ไปดู
มา ไปทางนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ แม่ไปไหน
ไม่รู้ ไม่ เขาไม่ให้เหยียบ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นปราสาท เขาเรียกปราสาทอะไรไม่รู้นะ
นี่ไงเข้าทางนี้ได้
อืม เขา แม่จำไม่ได้น่ะ ไง
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยแม่ถ่ายภูเขาด้วย ถ่ายภูเขานั้นอะ ตรงนั้นมันเป็นแบบ มีนั่นด้วย ถ่ายดีๆแม่อย่าถ่ายพื้นอย่าถ่ายพื้น
นู่นแม่เห็นวังตรงนู้น เอา ก็คนเดินกลัวโดนเขา
โดนแล้วเมื่อกี้เห็น
<laughs>
กล้องก็ชัดเลย
ไปทางนี้แล้ววนไปทางนู้นเนาะ อืม
ถ่ายแค่ตรงนี้แหละ ที่จริงน่าจะมี
เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นโบราณมันเป็นของไอ้อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ยถ้าเป็นเมืองไทยเป็น temple นะถ้าเป็นเมืองไทย
เออเป็นปราสาทเขาว่าเป็นเมืองเก่า
อืม แต่นี่มันดูดิเขาเหมือนสร้างยังไม่เสร็จอะ
นั่นแหละแม่จะไปถ่ายให้เขาถ่ายก่อน
แม่เหมือนสร้างยังไม่เสร็จอะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาเป็น
มันคืออะไรอะ
เขาว่า เป็นเมืองเก่าให้เข้าทางนี้ เฮ้ยยิงดูสิ
อะไรวะมันคืออะไรอะ เฮ้ยถ่ายยาวๆเลย ทำไมต้องมีสี่เหลี่ยมตรงนั้นด้วย
ไม่รู้
อันนี้คืออะไร มันคืออะไรอ่ะ ไปเร็วเร็วแม่ถ่าย ให้ดูตรงกล้อง
เข้านี้ได้อะ
ได้
อุ้ย ขายกไม่ขึ้น
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ หนูถามแม่คืออะไรคืออะไรแม่ไม่รู้อ่ะ
ทำไม
เอ้า อ๋อ
อันนี้คืออะไร
คือภูเขา ต้องไปฟัง
น้ำหยดใส
เอาเขาก็ออกแล้วนี่ แม่ว่าจะไป
เข้าไปคืน
เออเข้าไปคืน
เร็วเดี๋ยวฝนตก
เร็วๆเร็วเอา <laughs> ตูด
แม่ถ่ายติดหนูแม่
ไม่ติดเลย
ติดถ้าติดตัดด้วยนะถ้าหนูเข้าไปดูนะหนูจะไม่ถ่ายให้แม่เลย แค่ตัดนิดเดียวเองตัดแค่ตอนที่ออก งั้นก็ตัดไอ้ช่วงนั้นน่ะ
อืม นี่ไง ตรงนี้เป็นประตูวัง
ประตูมันเล็กจังอะ
เอา คนแคระไง
อากาศเราไม่ใช่เล่นๆนะครับจังหวะนี้
<laughs>
แม่ฝนหิมะตก
หิมะตกแล้วค่ะหิมะตกทุกคน ไปแล้วไปแล้วหิมะตกหิมะตก
แม่รีบ รีบไป
หิมะตกหิมะตกไปแล้วค่ะ นะคะ มาเดินดู เมืองเก่านะคะ
มันคืออะไร ถ่ายป้ายด้วยถ่ายป้ายด้วย
เขาให้เดินยังไง
ถ่ายป้ายด้วย นี่นะคะ ไปดู
มา ไปทางนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ แม่ไปไหน
ไม่รู้ ไม่ เขาไม่ให้เหยียบ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นปราสาทเขาเรียกปราสาทอะไรไม่รู้นะ
นี่ไงเข้าทางนี้ได้
เขา แม่จำไม่ได้น่ะ ไง
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยแม่ถ่ายภูเขาด้วย ถ่ายภูเขานั้นอะ ตรงนั้นมันเป็นแบบ นี้มันแบบ ถ่ายดีๆแม่อย่าถ่ายพื้นอย่าถ่ายพื้น
นู่นแม่เห็นวังตรงนู้น เอา ก็คนเดินกลัวโดนเขา
โดนแล้วเมื่อกี้เห็น
<laughs>
กล้องก็ชัดเลย
ไปทางนี้แล้ววนไปทางนู้นเนาะ อืม
ถ่ายแค่ตรงนี้แหละ ที่จริงมันจะมี
เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นโบราณมันเป็นของไอ้อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ยถ้าเป็นเมืองไทยเป็น temple นะถ้าเป็นเมืองไทย
เออเป็นปราสาทก็ว่าเป็นเมืองเก่า
แต่นี่มันดูดิเขาเหมือนสร้างยังไม่เสร็จอ่ะ
นั่นแหละแม่จะไปถ่ายให้เขาถ่ายก่อน
แม่เหมือนสร้างยังไม่เสร็จอ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาเป็น
มันคืออะไรอ่ะ
เขาว่า เป็นเมืองเก่าไม่เข้าทางนี้ เฮ้ยยิงดูสิ
อะไรวะมันคืออะไรอ่ะ หรือถ่ายยาวๆเลย ทำไมต้องมีเป็นสี่เหลี่ยมตรงนั้นด้วย
ไม่รู้
อันนี้คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ไปเร็วแล้วนะคะ ให้ดูตรงกล้อง
เข้านี้ได้อะ
ไม่ได้
อุ้ย ขายกไม่ขึ้น
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ หนูถามแม่คืออะไรคืออะไรแม่ไม่รู้อ่ะ
ทำไม
เอ้า อ๋อ
อันนี้คืออะไร
คือภูเขา ต้องไปฟัง
น้ำหยดใส่
เอาเขาก็ออกแล้วนี่ แม่ว่าจะไป
เข้าไป
เข้าไปคืน
เร็วเดี๋ยวฝนตก
เร็วๆเร็วเอา <laughs> ตูด
แม่ถ่ายติดหนูไหมแม่
ไม่ติดเลย
ติดถ้าติดตัดด้วยนะถ้าหนูเข้าไปดูนะหนูจะไม่ถ่ายให้แม่อีก แค่ตัดนิดเดียวเองตัดแค่ตอนที่ออก งั้นก็ตัดไอ้ช่วงนั้นน่ะ
นี่ไง ตรงนี้เป็นประตูวัง
ประตูวังเล็กจัง
เอา คนแคระไง
อากาศเราไม่ใช่เล่นๆนะครับจังหวะนี้
<laughs>
แม่ฝนหิมะตก
หิมะตกแล้วค่ะหิมะตกทุกคน ไปแล้วไปแล้วหิมะตกหิมะตก
แม่รีบ รีบไป
หิมะตกหิมะตกไปแล้วค่ะ